สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับในเดือนกุมภาพันธ์เดือนแห่งความรัก สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับถือว่าเป็นเดือนที่คุณเองเนี่ยมีศักยภาพโดดเด่นได้ดีนะครับคุณทำอะไรก็จะดูมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับคุณได้ดีแถมสำเร็จแบบโดดเด่นด้วยส่วนในเรื่องของการเงินก็จะเป็นเดือนที่การเงินจะกลับมาดูปลอดโปร่งอยู่ในมุมที่ดีบ้างแล้ว ในเรื่องของการงานแน่นอนครับถึงแม้มันจะยังดูมีความอึดอัดอยู่แต่คุณจะมีศักยภาพกับการจัดการอะไรต่างๆเรื่องของการงานได้ดีและยังมีโอกาสกับการได้เรียนรู้ช่องทางอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการงานเพื่อวางแผนพัฒนางานได้ดีขึ้นด้วยในเรื่องของความรักนะครับในเดือนนี้ดาวความรักของคุณจะกลับมาเดินไปข้างหน้าแล้วนะครับก็น่าจะเป็นวาเลนไทน์ที่ไม่เหงาและมีความ popular สำหรับตัวคุณแน่นอนในเรื่องของโชคลาภในเดือนนี้โชคลาภและความสำเร็จจะมีโอกาสเกิดขึ้นกับคุณได้ดีคุณเองมีโอกาสกับการทำอะไรได้สำเร็จหรือมีโชคลาภอะไรแบบโดดเด่นได้เลยในเดือนนี้รายละเอียดเป็นยังไงเราไปติดตามกันครับ สวัสดีครับพบกับผมอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ในคลิปนี้นะครับเราจะมาทำนายทายทักดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภกันว่าในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยชาวลัคนาราศีพฤษภจะมีโชคชะตาเป็นอย่างไรกันบ้างแล้วก็ต้องบอกกันเช่นเคยในทุกคลิปนะครับอันนี้เป็นการทำนายแบบรวมไม่ใช่เป็นการทำนายเฉพาะบุคคลก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างผมคงต้องขออภัยไว้ณที่นี้เรามาเริ่มมาเลยครับ มาเริ่มกันที่ตัวตนของชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับดาวที่เป็นเจ้าของตัวตนชาวลัคนาพฤษภก็คือดาวศุกร์นะครับแต่ในเดือนนี้ก็ยังเป็นอีกเดือนหนึ่งที่มีดาวอังคารมาทับตัวของชาวลัคนาราศีพฤษภอยู่ดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวอะไรที่มาจากคำว่าวินาศนะครับเพราะฉะนั้นเวลาดาววินาศมาทับตัวแน่นอนถ้าเป็นเรื่องของในมุมประกอบกับความเชื่ออ่ะมันก็ยังเป็นเดือนที่คุณเองเนี่ยยังมีโอกาสกับการได้พบเจออะไรที่มันเป็นเรื่องของแปลกๆเหตุการณ์แปลกๆสิ่งแปลกๆอะไรที่มันเหนือธรรมชาติที่มันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้เวลาดาววินาศมาทับตัวมันอาจจะยังมีความอึดอัดบางทีอาจจะยังอยากมีความส่วนตัวอยากปลีกตัวอยู่บ้างแต่มันก็อาจจะไม่ได้มีโอกาสกับการได้มีความเป็นส่วนตัวสักเท่าไหร่เพราะจริงๆดาวอังคารเองเนี่ยก็มาจากคำว่าปัตตนิด้วยมันหมายความว่าเวลาดาวมันมาทับตัวมันก็จะยังมีใครที่มักจะต้องมาร่วมอะไรกับตัวคุณอยู่ด้วยเหมือนกันนะครับในช่วงนี้ และในเดือนนี้เนี่ยดาวอังคารเองเนี่ยเขาก็จะเริ่มมีการเดินข้างหน้าไปข้างหน้าปกติแล้วเพราะฉะนั้นถือว่าจากเดิมที่ดาวอังคารถอยหลังในเดือนที่แล้วทำให้คุณอาจจะรู้สึกขี้เกียจอะไรต่างๆแบบนี้ในเดือนนี้มันก็จะไม่ค่อยขี้เกียจแล้วและถ้ายิ่งมาดูดาวตัวคุณเองเนี่ยดาวศุกร์เนี่ยนะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบเจ็ดดาวตัวคุณเนี่ยไปอยู่ในเรื่องของการงานแสดงว่าคุณก็ค่อนข้างโฟกัสกับเรื่องของการงานและดาวศุกร์เวลาอยู่ตำแหน่งนี้ดาวได้ตำแหน่งอุจจาวิราชมีกำลังดีโดดเด่นแสดงว่าคุณก็มีศักยภาพกับการจัดการอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการงานได้ดีแถมดาวศุกร์เองก็ได้อุดมเกณฑ์มันทำให้ตัวคุณเองก็มีความสามารถมีความสมบูรณ์กับการกระทำอะไรต่างๆได้ดีประกอบกับ ในช่วง หนึ่งถึงสิบสอง นะครับดาวอาทิตย์ก็ยังอยู่ร่วมกับดาวเสาร์ในภพสุภะซึ่งเป็นคู่ธาตุไฟแสดงว่าคุณก็โฟกัสนะครับเข้มข้นมุ่งมั่นกับเรื่องของการที่จะพยายามเรียนรู้ศึกษาพัฒนาอะไรต่างๆนะครับเพื่อให้เกิดการพัฒนาขึ้นซึ่งก็อาจจะเกี่ยวกับด้านของการงานก็ได้นะครับส่วนไอ้การที่ดาวอังคารมาสัมพันธ์ตัวเนี่ยมันอาจจะเป็นจังหวะนะครับถ้าไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของสิ่งลี้ลับมันอาจจะเป็นช่วงที่คุณอาจจะต้องไปศึกษาเรียนรู้อะไรที่มันเกี่ยวกับเรื่องของด้านออนไลน์ด้านของต่างประเทศอะไรที่มันมีโอกาสที่เข้ามาสัมพันธ์ก็ได้นะครับคราวนี้พอวันที่ห้าดาวพุธก็ย้ายมาอยู่ในภพสุภะดาวพุธเป็นเรื่องของลูกหลานบริวารจากเดิมเนี่ยอยู่ในภพมรณะอาจจะมีเกณฑ์กับการป่วยหรือดาวเนี่ยอยู่ตรงข้ามบ้านตัวเองลูกหลานบริวารก็อาจจะไม่ได้มีศักยภาพหรือไม่ค่อยมีประสิทธิภาพสักเท่าไหร่คราวนี้พอดาวพุธย้ายออกมาอยู่ในภพสุภะมันก็ส่งผลให้เรื่องของลูกหลานบริวารที่มีป่วยอะไรอยู่เนี่ยอ่ะเรื่องเหล่านั้นก็หมดไปก็ไม่ได้ทำให้คุณต้องกังวลอะไรแล้วนะครับแต่คุณเองก็อาจจะยังมีความเป็นห่วงเขาอยู่นะครับเพราะว่าดาวพุธเวลามาอยู่ในภพสุภะดาวมันเป็นพินทุบาทมันก็มักจะยังมีอะไรให้คุณรู้สึกร้อนใจอยู่แหละนะครับแต่ก็ถือว่ามันก็จะอยู่ในมุมที่ดีขึ้นดาวพุธเป็นอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการเงินด้วยแน่นอนครับพอออกจากภพมรณะก็ส่งผลให้การเงินมันดีขึ้นด้วยเดี๋ยวก็จะไปบอกในเรื่องของการเงิน พอวันที่สิบสามดาวอาทิตย์ก็ย้ายมาร่วมกับดาวตัวคุณในช่องการงาน จริงๆดาวอาทิตย์มาอยู่ตำแหน่งนี้เนี่ยนะครับดาวมันอยู่ตรงข้ามบ้านตัวเองดาวมันอาจจะมองว่าเป็นประอาจจะดูเหมือนจะอ่อนแต่สำหรับคนลัคนาราศีพฤษภที่เป็นราศีเรียกว่าราศีปัสสาวะเนี่ยนะครับเวลามีดาวอาทิตย์มาอยู่ในภพกัมมะเขาเรียกว่าได้องค์เกณฑ์ซึ่งถือว่ามันมีความแข็งแกร่งมันช่วยให้ดวงมีความแข็งแกร่งเพราะฉะนั้นการที่ดาวอาทิตย์มาสัมพันธ์กับตัวคุณดาวอาทิตย์มาจากคำว่าพันธุนะครับมองในเรื่องของอะไรที่เกี่ยวกับครอบครัวญาติพี่น้องอาจจะมีส่วนร่วมกับการทำงานของคุณด้วยก็ได้นะครับหรือดาวอาทิตย์มาจากคำว่าพันธุที่แปลว่าการศึกษาการเรียนรู้มันก็มีโอกาสที่คุณจะได้ศึกษาได้เรียนรู้อะไรที่คุณจะเอามาใช้กับเรื่องของการวางแผนอะไรที่เกี่ยวกับด้านการงานที่ส่งผลให้เพิ่มประสิทธิภาพได้ดีด้วยเพราะดาวอาทิตย์เวลาอยู่กับดาวศุกร์เนี่ยมันเป็นคู่สมพลมันเป็นคู่ของการวางแผนวางระเบียบจัดการอะไรต่างๆได้ดีและพอวันที่สิบแปดดาวศุกร์ดาวตัวคุณก็ย้ายไปอยู่ในภพลาภะถึงแม้ดาวจะไม่ได้อุดมเกณฑ์แต่ดาวศุกร์เวลามาอยู่ช่องนี้มันเป็นช่องที่เขามีกำลังพีคที่สุดเลยได้ตำแหน่งอุดหรือมหาอุดนี่แหละเพราะฉะนั้นมันเป็นจังหวะที่คุณเองเนี่ยจะมีศักยภาพอะไรได้ดีเวลาทำอะไรจะทำได้แบบโดดเด่นเหมือนกับ มาเต็มอ่ะนะครับในจังหวะนี้และแถมดาวเนี่ยไปเด่นในช่องที่ชื่อว่าลาภะแล้วก็ไปร่วมกับดาวพฤหัสที่เป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของความสำเร็จเรื่องของลาภผลเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นช่วงที่ณช่วงนี้นะครับตั้งแต่สิบแปดไปเนี่ยมันก็จะเป็นจังหวะที่ทำอะไรก็ดูทำได้เด่นทำแล้วก็สำเร็จด้วยนะครับมีเกณฑ์กับการมีโชคลาภนะครับแบบโดดเด่นด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นเดือนที่ดูมีความโดดเด่นสำหรับคุณทั้งเดือนเลยในเดือนนี้และพอวันที่ยี่สิบสองดาวพุธก็ย้ายเข้ามาร่วมนะครับในช่องการงานแต่ดาวพุธมาจากเรื่องของการเงินมาจากเรื่องของบริวารอะไรใหม่ๆก็มีโอกาสเข้ามากับเรื่องของการงานที่ทำให้คุณได้เรียนรู้ได้เริ่มต้นอะไรได้ดี มาดูในเรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับดาวที่เป็นเจ้าของเรื่องการเงินก็คือดาวพุธนะครับในเดือนนี้ถือว่าเป็นเรื่องดีแล้วคือต้นเดือนเนี่ยนะครับหนึ่งถึงสี่ดาวการเงินของคุณยังอยู่ในภพมรณะอยู่เวลาดาวการเงินตกภพมรณะมันก็จะมีเรื่องของเงินที่จะต้องจ่ายออกไปเสียออกไปนะครับก่อนหน้านั้นเดือนที่แล้วเนี่ยดาวเดินถอยหลังด้วยนะครับมันก็อาจจะทำให้การเงินเข้าก็ช้าด้วยอืดด้วยนะครับในเดือนนี้เนี่ยดาวพุธเนี่ยเดินเร็วแล้วเพราะฉะนั้นความอืดของช่องทางการเงินที่เข้ามันก็จะไม่อืดแล้วนะครับแต่มันก็ยังมีเรื่องของค่าใช้จ่ายที่อาจจะต้องมีเหตุกับการต้องเสียอยู่นะครับเพียงแต่ว่ามันก็อาจจะเป็นการเสียหรือใช้จ่ายไปแล้วมันได้อะไรมาอาจจะเป็นการซื้ออะไรต่างๆนะครับเพราะมันเป็นการจังหวะที่ดาวการเงินไปอยู่ในภพมรณะที่จะต้องเสียออกไปแต่ดาวมรณะเนี่ยไปอยู่ในช่องลาภะก็คือเป็นการที่เสียออกไปแล้วได้อะไรกลับเข้ามานะครับก็อาจจะเป็นการต้องใช้กับการซื้ออะไรแหละไม่ใช่แบบเสียไปแบบศูนย์เปล่านะครับคราวนี้พอวันที่ห้าดาวพุธก็ย้ายออกจากภพมรณะแน่นอนครับออกจากจุดที่ดาวอ่อนกำลังและออกจากจุดที่มันจะต้องมีการเสียเรื่องของการเงินมันก็ทำให้การเงินดูดีขึ้นแหละแถมไปอยู่ในภพสุภะที่แปลว่าความสะดวกสบายก็ได้นะครับความคล่องตัวความปลอดโปร่งมันทำให้เรื่องการเงินมันก็ดูโปร่งขึ้นแถมไปอยู่กับดาวที่ดีอยู่กับดาวเสาร์ที่เป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าสุภะนะครับมันหมายถึงมีโอกาสกับการได้รับการช่วยเหลือได้รับการส่งเสริมกับเรื่องของการเงินด้วยเพราะเขาเป็นคู่สมพลกันซึ่งคุณเองเนี่ยก็มองช่องทางกับการศึกษาการเพิ่มพัฒนาอะไรอยู่แล้วนะครับก็อาจจะเป็นอีกช่วงหนึ่งที่คุณก็ได้ศึกษาพัฒนาเกี่ยวกับด้านของการพยายามปรับพัฒนาอะไรด้านของการเงินนะครับซึ่งจะทำได้ดีในช่วงนี้พอวันที่สิบสามดาวอาทิตย์ก็ย้ายออกไปแต่ดาวการเงินของคุณก็ยังอยู่กับดาวเสาร์ยังมีโอกาสได้รับการช่วยเหลือได้รับการสนับสนุนอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการเงินมีเกณฑ์กับการได้รับการอนุมัติอะไรทางด้านของงบการเงินได้ดีนะครับในช่วงนี้ และพอวันที่ สิบ แปด ดาวศุกร์ก็ย้ายไปอยู่ในภพลาภะตัวคุณเองไปอยู่ในช่องของการมีโชคลาภซึ่งถ้าเรามองอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าลาภะโชคลาภเนี่ยนะครับมันก็เป็นอาจจะเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่เราในทางโหราศาสตร์เขามักจะใช้ดูเกี่ยวกับเรื่องการเงินเพราะฉะนั้นเวลาที่จังหวะที่ตัวคุณเองเนี่ยไปมีโอกาสกับการมีโชคลาภมีความสำเร็จอะไรเกิดขึ้นมาก็ค่อนข้างถือว่าส่งผลดีกับเรื่องการเงินด้วยอาจจะเป็นช่องทางของลาภผลที่มันเสริมกับเรื่องการเงินเข้ามาอีกช่องทางหนึ่งก็ได้ และพอวันที่ยี่สิบสองดาวพุธก็ย้ายมาอยู่ในเรื่องของการงานซึ่งดาวพุธก็จะมาอยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์ที่ได้องค์เกณฑ์อยู่มันทำให้คุณเองก็ยังมีโอกาสกับการได้เรียนรู้ศึกษาอะไรจริงๆเกี่ยวกับด้านของการงานแล้วก็มีเรื่องของการเงินให้คุณได้เรียนรู้ด้วยมันอาจจะทำให้มีโอกาสกับการเรียนรู้แล้วสามารถทำให้มันเพิ่มรายได้จากในด้านการงานของคุณได้ดีด้วยเหมือนกันเพราะมันอยู่กับดาวอาทิตย์ที่เป็นดาวของการเรียนรู้และดาวมัน มีกำลังที่ดีนะครับในจังหวะที่ตัวคุณเองก็ไปอยู่ในเรื่องของความสำเร็จเพราะฉะนั้นมันก็เป็นจังหวะที่ดีที่อาจจะมีช่องทางกับการเพิ่มอะไรเกี่ยวกับด้านของรายได้ทางการงานนะครับเพิ่มเงินเดือนอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับมันก็หรือบางทีเนี่ยในงานที่คุณทำคุณก็อาจจะแบบทำยอดอะไรต่างๆในงานได้ดีนะครับ มาดูในเรื่องการงานของชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับดาวที่เป็นเจ้าของเรื่องการงานก็คือดาวราหูนะครับในเดือนนี้ดาวการงานของคุณก็ยังไปอยู่ในภพวินาศแน่นอนครับเวลาดาวการงานตกภพวินาศมันอาจจะยังดูมีเกณฑ์กับการอึดอัดจากเรื่องของการงานหรือบางทีคุณก็อาจจะยังคิดกับเรื่องของการอยากจะหยุดอยากจะเลิกอยากจะจบกับงานที่ทำก็ได้นะครับแต่ในเดือนนี้มันก็ดีกว่าเดือนที่แล้วหน่อยเพราะว่าเดือนที่แล้วเนี่ยดาวมฤตยูมันเดินถอยหลังแล้วก็ทับดาวการงานของคุณอยู่มันอาจจะทำให้คุณแบบย้ำคิดย้ำทำวนคิดอยู่กับการอยากหยุดอยากเลิกอยากเปลี่ยนอยู่ตลอดเหมือนกันแต่ตอนนี้ดาวมฤตยูมันไม่ได้ถอยหลังแล้วเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะมีอารมณ์กับการคิดอยู่บ้างนะครับแต่มันก็อาจจะไม่ได้แบบย้ำคิดย้ำทำตลอดเพราะฉะนั้นในเรื่องของการงานแน่นอนเวลาไปอยู่ในภพวินาศอ่ะถ้าเกิดใครอยู่ในงานสายต่างประเทศสายออนไลน์นะครับสายด้านของเกี่ยวกับศาสตร์เฉพาะทางระบบสต็อกอะไรต่างๆเนี่ยงานด้านนั้นก็ยังโอเคอยู่แหละนะครับและในเดือนนี้เนี่ยดาวตัวตนของคุณเองเนี่ยก็ไปอยู่ในช่องการงานตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบเจ็ดเลยซึ่งดาวตัวคุณเวลาไปอยู่ในช่องนี้ดาวมันได้ตำแหน่งอุจจาวิราชมีกำลังโดดเด่นนั่นหมายความว่าคุณมีศักยภาพกับการจัดการงานได้ดีแถมดาวศุกร์ก็ได้อุดมเกณฑ์ด้วยมันทำให้คุณสามารถทำอะไรที่เกี่ยวกับด้านการงานได้สมบูรณ์ดี นะครับถึงแม้ดาวศุกร์เองจะมีความหมายของคำว่าอริมาอยู่ในเรื่องการงานแน่นอนอาจจะมีปัญหาให้ต้องแก้ไขแต่คุณก็จะมีศักยภาพกับการแก้ปัญหาการตรวจสอบการสอบอะไรเหล่านั้นได้ดีหรือไม่งั้นบางทีคุณก็อาจจะต้องพยายามเอาอะไรที่มันเกี่ยวกับเรื่องของออนไลน์มาสัมพันธ์ในงานเพิ่มก็ได้เพราะการที่ตัวคุณไปอยู่ในเรื่องการงานดาวการงานไปอยู่ในภพวินาศที่เกี่ยวกับเรื่องของออนไลน์ส่วนดาววินาศก็มาทับตัวอยู่นะครับเพราะฉะนั้นมันเหมือนกับมันมีความสัมพันธ์กับเรื่องเหล่านี้ที่จะต้องสัมพันธ์กับด้านการงานของคุณด้วยอีกจุดหนึ่งที่ถือว่าก็อยู่ในมุมที่ดีกับเรื่องของการพัฒนาหรือส่งผลดีกับการงานของคุณก็คือการที่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบสองดาวอาทิตย์กับดาวเสาร์อยู่ร่วมกันเป็นคู่ธาตุไฟอยู่ในภพสุภะนะครับนั่นหมายความว่าก็อาจจะทำให้ผู้หลักผู้ใหญ่หรือเจ้านายหรือคนที่จะส่งเสริมคุณเนี่ยเขาก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับแน่นอนนะครับกับการสนับสนุนคุณอย่างโดดเด่นชัดเจนเหมือนกันหรือคุณเองก็ก็จะมีโอกาสกับการได้ศึกษาเพื่อจะพัฒนาอะไรต่างๆนะครับเกี่ยวกับตัวคุณซึ่งก็เกี่ยวกับเรื่องของการงานด้วยเหมือนกัน พอวันที่ห้า ดาวพุธก็ย้ายขึ้นมาจากเดิมดาวพุธเป็นเรื่องของลูกน้องบริวารที่อยู่ตรงข้ามบ้านตัวเองอาจจะไม่ได้มีศักยภาพอะไรมากนักคุณอาจจะมีปัญหาในเรื่องงานจากเรื่องของลูกน้องออกลูกน้องย้ายอะไรพอดาวพุธย้ายมาออกจากภพมรณะปัญหาเรื่องเหล่านั้นก็หมดไปศักยภาพของลูกน้องก็กลับมาดีขึ้นแถมมาอยู่ในภพสุภะและร่วมกับดาวเสาร์ที่เป็นคู่สมพลกันเนี่ยก็ถือว่าลูกน้องก็จะพร้อมกลับมาช่วยสนับสนุนส่งเสริมกับคุณได้ดี พอวันที่สิบสามดาวอาทิตย์ก็ย้ายมาอยู่ในช่องการงานของคุณดาวอาทิตย์มาอยู่ตรงนี้ได้องค์เกณฑ์เหมือนที่บอกไปในเบื้องต้นซึ่งมันกลับกลายเป็นจุดที่ดีนะครับดาวก็อาจจะไม่ได้อ่อนกำลังอะไรเท่าไหร่ดาวอาทิตย์มาจากเรื่องของคำว่าพันธุอ่ะ ครอบครัวญาติพี่น้องอาจจะนำพามาเรื่องของการงานเข้ามาให้คุณบริหารจัดการหรือมาช่วยจัดการได้ดีหรือถ้าเกิดใครอยู่ในสายการศึกษาสายอสังหาอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับงานในด้านนั้นก็จะถือว่ามีความแข็งแกร่งมั่นคงได้ดีและมันก็อาจจะเป็นจังหวะที่คุณเองเนี่ยก็มีศักยภาพกับการได้เรียนรู้อะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการงานได้ดีอาจจะมีโอกาสที่แบบผู้หลักผู้ใหญ่สอนงานได้ดีมันทำให้คุณสามารถวางแผนหรือพัฒนาอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการงานได้ดีด้วยเพราะมันเป็นคู่สมพลคู่ของการวางแผนการจัดการ และพอวันที่สิบแปดดาวศุกร์นะครับตัวคุณออกจากเรื่องของการงานแต่ดาวตัวคุณเนี่ยไปอยู่จุดเนี้ยเด่นมากมีศักยภาพสูงและไปอยู่ในช่องของความสำเร็จนั่นหมายความว่าคุณเองเนี่ยพอทำอะไรมันก็มักจะสำเร็จทำอะไรมันก็มักจะเกิดลาภผลเกิดขึ้นได้ซึ่ง ในเรื่องการงานก็คงจะเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นมันก็ค่อนข้างส่งผลดีที่คุณทำอะไรในช่วงนี้ก็จะสำเร็จได้ดีและสำเร็จแบบโดดเด่นด้วยและพอวันที่ ยี่สิบสอง ดาวพุธก็ย้ายมาอยู่ในช่องการงานของคุณดาวพุธมาจากเรื่องของลูกน้องบริวารอะไรใหม่ๆการเริ่มต้นมันอาจจะมีช่องทางงานเสริมเข้ามาอีกด้วยนะครับเพราะมันเป็นจังหวะที่ตัวคุณก็มีโชคลาภอยู่แล้วมันมีโอกาสกับการได้รับอะไรได้ดีๆเด่นๆอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นมันมีโอกาสกับงานเสริมที่จะเข้ามาหรือมันมีโอกาสกับการที่คุณจะได้เรียนรู้อะไรกับการเริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ๆอะไรเกี่ยวกับเรื่องของการงานก็ได้เพราะดาวก็ไปอยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์ที่มันเกี่ยวกับเรื่องของการเรียนรู้การศึกษานะครับที่จะเริ่มต้นอะไรดาวพุธเป็นดาวการเงินด้วยเวลามาอยู่ในช่องของการงานคุณอาจจะเรียนรู้ในเรื่องของการงานกับการหาช่องทางการเงินที่เพิ่มขึ้นซึ่งมันก็ส่งผลให้ในเรื่องการงานของคุณอาจจะมีการเพิ่มในเรื่องของรายได้ได้ดีด้วยนะครับในช่วงเดือนนี้ มาดูในเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับดาวที่เป็นเจ้าของเรื่องความรักก็คือดาวอังคารนะครับในเดือนนี้ไม่มีดาวอะไรอยู่ในช่องความรักของคุณแต่ดาวความรักเนี่ยมาทับตัวอยู่ดาวอยู่ตรงข้ามบ้านตัวเองดาวได้ตำแหน่งประในมุมที่จะมองว่าเป็นมุมดีก็ได้นะก็คือการที่ดาวคู่เนี่ยมาทับตัวคุณอยู่เนี่ยมันทำให้เขาเองก็จะค่อนข้างโอนอ่อนคล้อยตามนะครับเอาอกเอาใจตามใจคุณนั่นแหละนะครับก็ถือว่าเป็นจุดที่ดีนะครับดาวอังคารถึงแม้จะดูเหมือนอ่อนแต่ดาวก็ได้ตำแหน่งราชาโชคนั่นหมายความว่า คุณเองก็ยังได้รับการตอบรับได้รับการสนับสนุนได้รับความรักใคร่ส่งเสริมจากคู่จากเรื่องของเพศตรงข้ามได้ดีนะครับในเดือนนี้เนี่ยโดยหลักๆถือว่าอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องความรักเนี่ยนะครับก็จะอยู่ในมุมที่ดีเพราะเดือนนี้ดาวอังคารเองเนี่ยเขาก็จะเริ่มมาเดินไปข้างหน้าแบบปกติแล้วนะครับก็คือตั้งแต่หลังวันที่เก้ากุมภาพันธ์ไปเนี่ยก่อนหน้านั้นนะครับเดือนที่แล้วมีการเดินถอยหลังแล้วก็หยุดนิ่งเพราะฉะนั้นจังหวะที่ดาวเดินถอยหลังเนี่ยมันอาจจะทำให้คู่ของคุณอาจจะมีสภาวะของการแบบซ้ำแซะเซาซีอะไรแบบนี้อ่ะแต่ในเดือนนี้มันก็จะไม่เกิดแล้วเพราะฉะนั้นมันก็จะมีความเป็นราชาโชคยังให้การตอบรับให้รับ ให้การความนิยมอะไรในตัวคุณได้ดีประกอบกับในเดือนนี้เนี่ย ดาวตัวคุณเองเนี่ยนะครับมีศักยภาพดีทั้งเดือนโดยเฉพาะเดี๋ยวหลังวันที่สิบแปดที่ดาวศุกร์ดาวตัวคุณเนี่ยไปอยู่ในภพลาภะซึ่ง มันส่งผลให้คุณเองดูมีความโดดเด่นเวลาดาวตัวเองไปอยู่ในภพลาภะเนี่ยมันเหมือนกับมีความโดดเด่นทำอะไรคนก็ให้ความสนใจอยู่แล้วนะครับซึ่งก็ไม่ได้ส่งผลเสียอะไรนะถึงแม้จะแบบดู popular นะครับแต่จากการที่ ดาวอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าสุภะซึ่งถ้ามองไปโยงเกี่ยวกับเรื่องของความรักมันหมายถึงการให้เกียรติการให้ความเชื่อใจไว้เนื้อเชื่อใจเนี่ยในเดือนนี้เนี่ยไม่มีดาวอะไรไม่ดีมาสัมพันธ์เลยนะครับตั้งแต่วันที่ห้าที่ดาวพุธย้ายมาก็เป็นคู่สมพลกันมันถือว่าคุณก็ได้รับความไว้อกไว้ใจได้ดีแหละนะครับก่อนหน้านั้นมีดาวอาทิตย์อยู่ก็เป็นคู่ธาตุไฟกันถือว่ายังมีความหนักแน่นมั่นคงกับการให้เกียรติการไว้ใจกันนะครับเพราะฉะนั้นถือว่าโดยหลักๆความรักสำหรับคนมีคู่ก็ ยังอยู่ในจุดที่ดีในเดือนนี้นะครับคู่ตามใจโอนอ่อนกับคุณได้ดีด้วยเพราะฉะนั้นคงไม่ใช่วาเลนไทน์ที่จะเหงาสำหรับคุณนะครับส่วนคนโสดก็แน่นอนครับการที่ดาวเพศตรงข้ามดาวความรักเนี่ยนะครับมาทับตัวและได้ตำแหน่งราชาโชคและดาวจะกลับมาเดินดีแล้วเพราะฉะนั้นมันจะมีคนเข้ามาปฏิสัมพันธ์กับคุณแน่นอนนะครับมีคนมาชอบมีคนมาจีบประกอบกับในเดือนนี้ดาวตัวคุณเองเนี่ยมันมีความโดดเด่นและยิ่งพอสิบแปดไปเนี่ยยิ่งแบบ popular มากเลยอยู่ในสปอตไลท์คนให้ความสนใจเพราะฉะนั้นคุณจะอยู่ในสภาวะสถานะของผู้เลือกนะครับมีข้อให้ระวังอย่างเดียวก็คือการที่ดาวความรักมาทับตัวในดาวมันอยู่ตรงข้ามบ้านตัวเองมันเป็นประนะครับซึ่งบางทีมันจะต้องแปลคำคำว่าอื่นมาเกี่ยวข้องเพราะฉะนั้น สิ่งที่ต้องระวังก็คือคุณจะอยู่ในสภาวะของผู้เลือกสถานะของผู้เลือกเพียงแต่ว่าคุณก็ต้องเลือกให้ดีอย่าไปเลือกเอาคู่คนอื่นเข้าก็แล้วกันนะครับสำหรับ วาเลนไทน์ในปีนี้ของชาวลัคนาราศีพฤษภ มาดูในเรื่องโชคลาภของชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับดาวที่เป็นเจ้าของเรื่องโชคลาภก็คือดาวพฤหัสนะครับแน่นอนครับดาวแข็งแรงอยู่ในบ้านตัวเองยังคงแข็งแรงแบบต่อเนื่องเพราะฉะนั้นโดยหลักๆเวลาดาวโชคลาภของคุณได้ตำแหน่งเกษตรแข็งแรงเนี่ยมันมีเกณฑ์ที่คุณจะมีโชคลาภเกิดขึ้นได้อยู่แล้วและถ้ามองว่าดาวพฤหัสเนี่ยนอกจากเป็นดาวโชคลาภเองเนี่ยเขาเป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับคำว่ามรณะด้วยอ่ะนะครับคุณมีเกณฑ์กับการมีโชคลาภทำอะไรสำเร็จได้ดีและดาวพฤหัสที่มาจากมรณะอ่ะบางทีคุณก็จะมีเกณฑ์กับการได้รับอะไรที่มันเป็นของเก่าก็ได้นะครับหรือโดยเฉพาะยิ่งบางทีถ้าทำอะไรที่มันเกี่ยวกับในที่ไกลเกี่ยวกับด้านต่างประเทศเกี่ยวกับด้านสายสุขภาพมันก็ยิ่งเสริมให้ด้านนั้นเนี่ยมันมีเกณฑ์กับการประสบความสำเร็จหรือมีลาภผลได้ดีหรือถ้าเกิดเรามองเป็นเรื่องของอะไรที่เกี่ยวมรณะเป็นเรื่องของความสูญเสียก็มองโยงเป็นจังหวะกับการยังมีโอกาสกับการได้รับมรดกได้รับเงินชดเชยอะไรต่างๆนะครับของเก่าๆเนี่ยยังมีโอกาสได้สำหรับตัวคุณในเดือนนี้มันก็จะยิ่งมีความเด่นชัดมีอะไรที่มันมากระตุ้นกับเรื่องลาภผลที่จะเกิดกับคุณอีกก็คือ ในวันที่สิบแปดเนี่ยนะครับดาวศุกร์ที่เป็นดาวตัวคุณนะครับที่เป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าอริก็จะมาอยู่ในเรื่องของช่องลาภผลความสำเร็จเพราะฉะนั้นถ้าดาวศุกร์เป็นเรื่องของคำว่าอริคุณมีเกณฑ์ที่จะได้สัตว์เลี้ยงคุณมีเกณฑ์ที่จะไปสอบแล้วมีความโดดเด่นสอบผ่านสอบได้คุณมีเกณฑ์กับการไปประกวดไปแข่งขันอะไรคุณก็จะมีเกณฑ์กับการชนะแบบนั้นได้นะครับ และดาวศุกร์ก็เป็นดาวตัวคุณเองด้วยนะครับนอกจากเป็นดาวอรินั่นหมายความว่าเวลาคุณทำอะไรมันก็มักจะสำเร็จเวลาคุณทำอะไรมันก็มักจะมีโชคมีลาภแถมเวลาสำเร็จหรือมีโชคมีลาภมันจะสำเร็จแบบเด่นๆด้วยนะครับเพราะฉะนั้นโดยหลักๆเนี่ยในเดือนนี้นะครับโดยเฉพาะยิ่งหลังวันที่สิบแปดไปแล้วเนี่ยมันมีเกณฑ์ที่คุณจะมีโชคลาภมีความสำเร็จอะไรเด่นๆเกิดขึ้นกับคุณได้ดีจริงๆนะอันนี้ถ้าเอาจากตัวเลขของดวงดาวเนี่ยนะครับถือว่าคนลัคนาราศีพฤษภเนี่ยนะครับสามารถแบบลุยได้เต็มที่เลยทุกอย่างที่คุณทำมันมีแนวโน้มกับการสำเร็จได้ดี คราวนี้สำหรับสายนักเสี่ยงโชคก็แน่นอนครับดาว โชคลาภแข็งแรงมันมีเกณฑ์กับการมีโชคลาภอยู่แล้วดาวพฤหัสมาจากคำว่ามรณะอ่ะเวลาไปในทำอะไรในที่ไหนไกลๆอย่าลืมเรื่องของการเสี่ยงโชคหรือถ้าเกิดมันมีเหตุการณ์อะไรที่มันเกี่ยวกับความสูญเสียความตายที่คุณได้พบเห็นได้สัมพันธ์อะไรแบบนี้ก็เอาตัวเลขตรงนั้นเนี่ยมาใช้กับการเสี่ยงโชคก็ได้แต่พอหลังวันที่สิบแปดไปการที่ดาวตัวตนของคุณเองเนี่ยมาโดดเด่นในช่องโชคลาภนะครับเพราะฉะนั้นบางทีมันคือข้อมูลส่วนตัวของคุณเองเนี่ยแหละอะไรที่มันเกี่ยวกับข้อมูลของคุณเนี่ยก็เอามาใช้กับการเสี่ยงโชคได้นะครับหรือถ้าจะมองว่าดาวศุกร์เป็นคำว่าอริไอ้เลขที่สอบเลขของการแข่งขันอะไรแบบนี้ เอามาใช้กับการเสี่ยงโชคแต่บอกไว้อย่างหนึ่งนะครับเวลาดาวตัวคุณไปอยู่ในช่องโชคลาภเนี่ย คือถ้าบอกตรงๆก็คือเวลาคุณเลือกอะไรมันก็เหมือนกับคุณก็จะเลือกได้ถูกเอง นะครับเพราะดาวตัวเองเนี่ยมันมีโชคแถมเด่นด้วยเพราะฉะนั้นก็ถ้าเกิดไม่รู้จะเอาความสัมพันธ์จากตรงไหนมาก็อะไรก็ได้นะถ้าเอาจริงๆถ้าตามตัวเลขคือมันเหมือนกับคุณก็จะเลือกถูกเองอ่ะคุณก็จะตัดสินใจถูกเองเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภก็ขออวยพรให้คนพฤษภเนี่ย มีโชคใหญ่ๆในเดือนนี้ตามที่ดาวเขาบอกก็แล้วกันนะครับก็พิจารณาดูและนี่ก็คือการทำนายทายทักดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภในแบบสไตล์ของผมอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ถ้าคิดว่ามีประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยแล้วพบกับผมใหม่กับผมอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ ขอบคุณครับ